กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะนะฮะวันนี้เราจะมาสอนแปลงร่าง Super Saiyan กันนะฮะโอเค เออ
อ่ะจริงๆเหรอ
อ่ะ อัดจริง
อันนี้เหรอ
อย่าถามทำไม
โอ้โห
นะฮะโอเค
เดี๋ยวหนูจะ
กด G เพื่อแปลงร่าง
เดี๋ยว
สอนแปลงร่างเป็น Super Saiyan ก่อนเลย
หนูก่อน หนูว่าหนูจะ หนูจะทำนะ
อ่ามันมีถึงขั้นสามกด H เพื่อกลับเป็นร่างเดิม แล้ววิธี
พี่ต่อ พี่
เฮ้ยจะถามมากดิ แล้ววิธีเป็นไคโอเคนนะฮะ
ต่อพิมพ์ชื่อช่องหนูให้หน่อยหนูจะไปเช็ค เช็ค
อะไร
เช็ค
อ่านะฮะแล้ววิธีเป็น เออแล้ววิธี kaioken kaioken นะฮะให้คุณกด game mode เปลี่ยนเป็น game mode ศูนย์ก่อนนะฮะ
พี่ต่อ
แป๊บนึงนะฮะเขาตัดคลิปกันนะฮะ
พิมพ์ช่องหนูให้หน่อยหนูจะ
อ่ามาต่อกันเลยไปไปไปทำก่อนไปโอเคนะฮะให้คิวตัวเองคิวเดี๋ยวแป๊บนึงผมทำ game rule ก่อน game keep inventory two โอเคคิวตัวเองคิวตายแล้วนะฮะก็พอตายแล้วก็จะมาอยู่ที่ที่พบอะไรสักอย่างเนี่ยเออใครรู้ก็บอกแหละไม่ได้ดูดราก้อนบอลบ่อยดูแต่ภาคซุปเปอร์ไม่ได้ดูภาคซีไม่รู้ภาคอะไรนะฮะโอเคถ้าคุณอยากกลับไปนะฮะคุณคุณก็รอจนกว่ามันจะเสร็จนะฮะแต่ว่ามันจะ reset ของคุณใหม่หมดเลยแต่ถ้าคุณไม่อยากรอนะคุณก็เดินไปจนกว่าจะสี่นาทีสี่นาทีแบบนี้เออแล้วกดกดตัวนี้มันก็จะกลับไปแบบไม่ reset ฮะโอเคแล้ววิธีไปหาคิงไคนะฮะโอเควิ่งไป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 จนกว่าจะถึงครับระยะทางระยะทางเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึงระยะทางเอาคุณก็เดินไปจนมันจะสิ้นสุดนะฮะสิ้นสุดไอตัวงูเนี่ยโอเคผมก็ได้ทำการ save จุดนั้นไว้แล้วถ้าคุณ teleport ไป
อะไรคะ
อย่ามายุ่งกับกู
อะไร
ไปถ่ายตัวเองไปชิวๆอ่ะฮะมาถึงแล้วคุณก็จะเจอไอ้อ้วนตัวสีฟ้าๆนี่อ่ะถ้าคุณคลิกตัวมันเปลี่ยน skin Spirit Bomb คีเบสอะไรของมันก็ได้อ่าให้คุณกด super form กับ kaioken นะฮะอ่ะถ้าคุณได้มาแล้วกด V กดไปที่เอ่อ skill อัพให้มันหมดอัพให้มันเต็มโอเค อัพเต็มแล้ว อัพเต็มแล้วใช่ไหมกด N ก็ปุ่มที่จริงอ่ะมันจะเป็นตัว X แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ลงมดแผนที่ก็กด X ได้เลยนะฮะ ถ้าผมลงมดแผนที่ผมเลยต้องกด N อ่ะวิธี kaioken กด N ไม่มี kaioken Super Form เอส เจ สองก็สองตัวนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ก็ไม่เกี่ยว อ่ะ kaioken กด G kaioken สอง kaioken สาม มีจนถึงร้อยอ่ะอ่าฮะมีจนถึงร้อย ต่อไป S S Stable อ่ามันก็ยังไม่ได้เป็นนะฮะ คุณให้คุณกดไปไปไปถึง S S Blue เนี่ย ให้คุณกด G เอ้าไอสัตว์เอ้ย แล้วมันนี่นี่ปึ๊บกดดูแล้ว ชาร์จ มันก็ยังไม่เป็นใช่ไหมทำจนกว่ามันจะได้ อ่าได้แล้วเห็นไหมฮะ อ่ะ โอเคก็ ก็มีแค่นี้แหละ นะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะบาย ใส่พลังก่อนไปแต่พลังแม่งไม่ออก